สวัสดีค่ะ
มันก็
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
แล้วแต่ ไม่ได้ถ้ามะปรางบ้านเราจะเป็นเล็กๆเป็นลูกใหญ่
ไปขุดมาแล้วนะคะ FC มาถึงวังปู่แล้ว
แล้วก็บางสายพันธุ์ก็เปรี้ยวบางสายพันธุ์ก็หวาน
มาอยู่คู่กับต้นทุเรียน
ตาดีได้ตาลายเสีย
อืม
ตรงนี้ โอ้อากาศดีมากเลยวันนี้ไม่มีแดดเลย
ฝนตกมันไม่ตก
ต้นไม้เริ่มทอดยอดเห็นไหมคะเนี่ยใบใหม่เริ่มออก จะบอกว่าไม่เคยเห็นดอกอ้อยไม่เคยเห็นครั้งแรก ดอกอ้อย ไม่เคยเห็นดอกอ้อยเลย เหมือนดอกหญ้าดอกทูบเนาะ
ลงไว้ตรงนี้เหรอ ไหนเดี๋ยวขุดหลุมก่อน ผมถมดินก่อน พอลงเดียวกลัวเบ้ามันแตก กลัวเบ้ามันจะแตก
นี้ไปนะ
เบ้าดินจะแตก
นี่เลยกางเต็นท์นอนกางมุ้งนอนเถียงร้านก๋วยเตี๋ยว นอนเป็นนอนเถียงนาน้อยเลย
เย็นอยู่
เย็นสบาย
แกะกินเรี่ยราดอย่างนี้
ใครทำ
เนี่ยลากกล้วยเดินนั่น
กล้วยหอมเหรอคะลุง
ตาดา
หอมทองเหรอคะ
ครับ นู่นมันเดินนั่นลากเดิน
ลากกล้วยมันไปได้ไกลพันธุ์เขียวหรือพันธุ์เหลืองลุง
หอมทอง
ป้าดาเชือกมามัดไว้แล้วเดี๋ยวหวี
อ๋อมันเดินลากแล้วเหรอ
ลากเดิน
ป้าดมาพริกเนาะหน่วยหลวงแท้ พริกหน่วยหลวงแท้
แปลว่าอะไรคะ
ด้วยใหญ่ หลวง หลงไปว่าใหญ่
ใหญ่หลวง
หลงไปว่าใหญ่หลวงนั่นแหละ ใหญ่หลวง แต่ผู้ไทยไงฟังยากบ้านเนี้ย
ใหญ่หลวง
ย้อนเวลาได้ยังไม่รู้จักคนบ้านนี้เลย
<laughs>
อ้าว
งานเข้าแล้วหนึ่ง
เหนือก็ร้อนอยู่บอก
เอาไปทำอะไรข้างบนนั่นหน่อย
เดี๋ยวไข่มดแดง
เออ
ไปหาแย่ไข่มดแดงทั้ง
มืดพาไปแกล้งสวนั่นน่ะ
โอ้อุปกรณ์มันอยู่หน้าบ้านมืดนั่นไง
ใช่
เออ เขานัดกันแล้ว
แย่ไข่มดแดงกันนะ
เติมท่านนี้เติม นิดนึงนะ
ปวดหลังฮะ
อันนี้ก็แต่งใบนะ
ปวดหลังแล้ว
แต่งใบแต่ง
ไม่หายแล้ว
แล้วกลับมาแล้วมี
ดูท่าเหมือนปวด
หายปวดแล้ว
แล้วเอาที่
แค่วันเดียวนั่นแหละ
ป้าดานี่ใครเป็นคนปลูกครับ ช่วยกันปลูก
ป้าไทยบ้านหรือเปล่าป้าไทยบ้านหรือว่าอาชีหรือว่า
ปลูกเลย
นี่ไงครับ
ป้า
ลูกไฟปลูกเนอะ ตาขี้มากปลูก
ย่าชิ ย่าชิกับป้าไทยบ้านบอก กำลังพอดี
ออกลูกแล้วไม่ได้
เอาป้าดาไม่ได้ปลูกไปเก็บของเขากินเขาว่าปะเนี่ย
ลูกที่เก็บเมื่อเช้าใช่ไหม
โอ้ ต้องแอบ ต้องแอบย่องตอนกลางคืน
ออกหลายลูกอยู่ด้วยเนี่ย
อันนั้นต้นอะไรอ่ะ
นี่
ดกอยู่นะเนี่ยค่ะเนี่ย
ไม่รอดแล้วเหรอ
เขาเรียกว่าตำเมี่ยงหัวซิเคอร์เนาะตำมะเขืออ่อนนี่
มันไม่มีเหลือรากอะไรเลย
ตำลำขา
ตายแล้ว
ตำขา
อันนี้ก็ไม่รอดดิ
จริงเหรอ
รอดรอดรอด
อ้าวลุง
มาให้ป้าดา
ดึงแบบว่าทีเดียวเลย
โอ้
ดาดา
พยาบาลอยู่
ป้าดาถ้ารอดนี่สุดยอดเลย
ดาดา
ป้าดาทำได้เชื่อผมดิ
จะรอดหรือเปล่า
อย่านะ
รอดรอด
เสียเวลาขุดดินเปล่า
อย่าพึ่งนะ
ไม่ถ่ายนะ ฮะ ไม่ถ่ายนะต้นนี้
อะไรครับลุง
พี่หนึ่งเอามาให้
ต้นอะไรครับ
ทุเรียน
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 อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราทำลายของเขา
ไม่ได้
มันไม่รอดไม่รอด
ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ
มันเหี่ยวลงทุกวันทุกวันโอ้ย
ตัดให้ลูกมันนอน
มันไม่มีรากแก้วค่ะลุง
ตัดให้ลูกมันนอนอย่างดีนะ
มันอันนี้ม
ไปแว้นไหนมา
ันเจอหน้าแล้ง
ไปแว้นไหนมา
มันไม่มีรากแก้วมันมีแต่ราก
เว้นนะ อยู่เข้าห้องน้ำ
มันไม่มีอยู่แล้วรากแก้วมันไม่มีอยู่แล้ว
เดินไปไหน
มันไม่อย่างลงเห็นไม่นานแล้ว
เอามาดิขุดดิถ้าจะปลูกช่วยนะ เบิกหน้าดินออกนี่ นั่นเบิกไว้นั่นน่ะ
มาดาดาเร็ว
เอาสร้างภาพหน่อย
ดาดาเร็ว
มาที่โก้ก่อนที่โก้
โอ้ดูดิเขาทำอะไรเลยดูฝั่งนู้น
โก้ยังไม่ทำอะไรเลย
แต่ฝั่งนู้นเราต้องมาขุดฝั่งนี้
เอาปลูกคู่กับต้นกล้วยเหรอคะ ให้เป็นพี่เลี้ยงเหรอคะ
ครับ ที่เ
เล่นแล้วโดนเล่นแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
งบตัวแค่นี้เอง
ลูกขุดยังไงเนี่ยขุดให้ดูหน่อยดิ
แบบนั้นแหละเป๊ะเลย
อ้าว กล้วยมันทำไมรากมันไปได้ไวจัง
เป็นแบบนี้นี่เอง
ครบหรือยัง จะได้เปลี่ยนลูก
อ๋อเพราะเราจะได้เห็นบอก
ดูครบยังได้เปียโน
เพิ่ง3 วิ
เปิดคลิปมาก็7 นาที 59 วิแล้ว
อันนี้ของแท้ โอ้เสียงน้อง
โอ้ไม่ได้เห็นอาทิตย์หนึ่งโตหรือยัง
จะเท่าเอวแล้ว
โอ้
มะเขือเทศข้างบ้านเรา
ปกติผมว่าปากคาบด้ามมาแล้วก็
ขนาดนั้นเลย
แดงไม่ทันละ
ครบหรือยังจะได้เปลี่ยน
เพิ่งสาย
ปกติผมไม่ใช้มือผมจะปากคาบเอา ปากคาบด้ามจอบแล้วก็
เป็นไงไปซื้อตั๋วไม่กล้าซื้อเลยเหรอ
รอบไหนปากเนี่ย
ไม่กล้าซื้อเลยค่ะ น้ำตาไหลปอกๆเลย
ไม่กล้าน้อย
นั่งเฟิร์สบอลหรือชั้นประหยัด
มันจะได้เกิดความเคยชิน
ประหยัดแล้ว
ที่ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจนะ
นั่งเฟิร์สไปเลย
ปะดา
ไปไหน
เอาไปญี่ปุ่นไง
สูตร 15ไป
อุ้ย
กี่หมื่นเจ็ดได้ไหม
ฮะ
ปุ๋ยสูตร15ไปเอามา
โอเค
หมื่น
อ้าวอันนี้ล่ะ
15,000 16,000 นี่แหละ
รากมันบังมันเอาหมดแล้ว
ไฟ
เน่ามาแล้วมันต้นอันนั้นมันก็สวอยแล้ว
มันแล้วแต่ช่วงมันด้วย
ของอะไรของเจแปน
ต้นคอยดึงออกนะ
อืม
มันบ่ไหวแล้วมันลั่งแล้วสิลั่งบ่ไหวแล้ว
เอเชีย
แค่เอเชีย
นั่นเอาถ้วยไปตักนั่นนั่นเห็นไหมถ้วย
ว่าเดี๋ยวมันบอก
ครับ
ถ้วยเดียวก็พอห้องกุด
ที่
โอ้ย
หลุมซื้อ
ร้องไห้ไม่ได้นะเสียดายเงิน
ไปหั่นกับแห้งแล้วนั่นน่ะ
ซื้อตั๋วธรรมดาให้ได้ก่อนตอนนี้
ไม่ต้องเอาขวดนะ เอาแค่ปิ่มฟ้ามันนั่นแหละ
ก็ซื้อตั๋ว
สัก 3-4 กรัมเจ้าก็พอตักเอาจะครึ่งถ้วยละมันแค่นั้นพอไม่ต้องใส่หลายปุ๋ยรองต้น
ไป ประมาณหมื่นเนาะ ไปก็3 อาทิตย์ก็กลับมา
นั่งเครื่องบินไปแต่จะพายเรือกลับมา รอทำนี่แหละ
ขากลับมาทางเรือประหยัด เขาจะได้บอกว่าไปนานๆ
จะไปออกทะเลไหนล่ะ
เขาจะบอกว่าไปนานๆไง
ไม่รู้แหละ เอาลึกไหมครับเนี่ย
ลาแล้วไทยแลนด์
50 เซน
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ50 เซน
เนี่ยเสือ
เอาพี่จับนั่นแหละ
ดูรากมันนี่เสือ รากกล้วยออกไวมากเลย
ประมาณนั้น นี่เพิ่งได้ประมาณ 20 เอง
เนี่ยตอนที่เราตัดแล้ว ตอนที่เราตัดรากออกหมดอะมันไม่มี รากเดิน
มันต้องกว้างใช่ไหม
กว้าง50ครับ
ครับ
กว้างเท่ากันที่ไหนเนี่ยเท่าของลุงนี่นะ ไอ้นุมันรู้อยู่50กว้างเท่าไหร่
เอานุชลองทำให้ดูสิ
เอาเสียมมันดู
ทำเป็นตัวอย่างสิ
บอกไปแล้วไงเมื่อ
มาถือเสียมเดี๋ยวถือกล้องให้ จะไม่ยากอะไร
บ อกไปแล้วไงเมื่อกี้นะว่าแค่ไหน
ทำเป็นตัวอย่างสิ
เบ็ดไปอย่างนี้แล้วพอดี ไปทำลง ยกไปหรือว่าแบบ
เดี๋ยวจะไปหาเครื่องมาแกงไข่มดแดงก่อนนะได้ยินข่าวว่าไปแย่ไข่มดแดงมา
โอ้ย ได้พอสองไข่บุนี่8 นาทีเขาเจ้ากับผ้ากันแตกบึ่นมากเลยแหละฮะ
ไปหาเครื่องมาแกงไข่มดแดงกันนะ
พากันไปทางใดล่ะ
นู่น
ข้างบนนู่น ได้ไหม ผมกว้างได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้อย่างเดียวเลยนะเราเนี่ย
หมาก เสียม3 ปอนด์ที่พี่โกถือเนี่ย มันกว้าง15 เซนเนี่ย3หมากเสียมพอดี45
วัดสิ
ประมาณ3หมากเสียม
หนึ่ง สองสามเป๊ะ
วัดอย่างนี้เหรอ
เป๊ะ
ครับ เวลาขุดหลุมเนี่ยวัดตามนั้นเลย3หมากเสียม ถ้าจะให้แบบเกินหน่อยก็4 50เสียม3 ปอนด์หน้ามันจะกว้างเท่าไหร่เกือบ20 เซนนะมั้ง20 เซน มันก็กว้าง
เมื่อยก็บอกตัว
โอ้ยเมื่อยแล้ว อันนี้ก็ไม่ครบ
เรารู้แล้ว
เดี๋ยวชิดมือ
สักที เอ้า
แอดมินเข้าไปเลย
เราเพิ่งได้4 นาทีเอง
ฮะ
อะไรนะ
แอดมินเข้าไปได้เหรอ
ใส่สูตรนี้ด้วยลูก
เดินมา
แอดมินเฮียเหรอ
สูตรนี้ด้วย
โอ้ถ่ายไม่เท่าไหร่ไปแล้วแอดมินครับ
เดี๋ยวล่ะ
เป็นไงล่ะเจอดินแก่นนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
มา
เอาลองดู
มนโอม Channel
แค่นี้ทำเป็นฮือฮ่าฮ่า
มาเอาโทรศัพท์มา
จากที่ คลิปที่แล้วนะครับเราก็
ที่ยังอื่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
ขุดต้นมะยมชิดนะฮะมาจากวัง
เอา
ที่อันนี้ล่ะ
เยี่ยมฮะลืมกดถ่ายบอกอ๋อผีบ้า
50 50
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอม Channel นะฮะ
ตอนนี้แตะมือ
เอาดิเร็วเร็ว
โอ้พิถีพิถันมากเลยนะ
คลิปที่แล้วนะครับผมหลังจากที่เราขุด
เร็ว
8
ใช้มือ
ต้นมะยมชิด
นาทีแล้ววะ
เลยนะคะ
มาจากวังเยี่ยมนะ
เฮ้ยยัง
วันนี้เราก็มาถึง
อีก5 นาทีนู่น
ใช้มือเลย
วังปู่ปาริจิต
นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย
จากวังเยี่ยมมาวังปู่
ยิ่ง
โอ้วันนี้
โอ้โห
กว่าทำอาหารอีก
ฝนตกนะพ่อแม่พี่น้องบ่าวหนูทำงานนะฮะโอ
เต็มที่เล้ย
ย
เราจะมาคลุก
ถือว่า
นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
ฟ้าร้องฟ้าผ่าเลยวันนี้
เราใช้
เสือพาไปนะฮะ
ปุ๋ยนะครับ
ตกก่อนหน้านี้เลย
ใช้ปุ๋ยเคมี
ต้นไม้ที่เรามาจากวังเยี่ยมมาถึงวังปู่แล้วนะครับผม
พอดีเลยฝนก็ลงหนักมาก
ยืนเฉยๆก็เหนื่อย
ไม่หนักหรอกหมู
เราจะขุดดินขนาด
ดู
มันลงหนักมากได้ไง
กว้าง 50คูณ 50 นะฮะ
ลงน้อยเดียวเอง
คือกว้าง
ค่อยมาถึงไม่มีผลแล้ว
50 เซนแล้วก็ลึก 50 เซนนะครับผม
มันหยุดแล้วค่ะลุง
แต่ว่าลงหนักได้ไงลงหนักป่านนี้เจ้ายังออกจากบ้านไม่ได้แล้วลงหนัก
แถวหน้าของเรา
เราจะ ใส่
ไม่ใช่ของเราเหรอ
ปุ๋ยคอก
เออ
นะ
พอเนาะ
นั่นแหละ
ปุ๋ยขี้วัว
เราไม่มีปุ๋ยคอกเราใช้
ที่เรา
ใส่อันนี้เยอะกว่าเลย
ใบนี้แทน
ไม่ใส่อันนี้เยอะกว่า
เหยียบเขาตายเพราะ
ใช้
หรือเม็ด
ผัก
ใบก้ามปู
อันนี้
เราไม่ได้ปลูก
เออเป็นอย่างนั้น
นี่ครับ ดอกและใบ
อ๋อ
ใบก้ามปู
ครับ
แล้วปุ๋ยคอกเราไปไหนหมดแล้ว
ไม่มีครับ
หมดแล้ว
ปุ๋ยคอกหมดเหรอ
เขาได้
ใส่ดอกไม้
อ๋อ
เขาไม่ติดดิน
หมดเลย
นี่ไงคนที่ทำให้ปุ๋ยคอกหมด
เออไปเอามาอีกก็ได้เพราะว่ายังต้องการอีกเยอะ
พอหรือมั้งเนาะ
เอาลึกๆ
ดอกไม้กำลังรออยู่เห็นไหมดอกดาวเรืองกำลังงาม
เพราะว่ากำลังเติบโต
ไงล่ะเจอ
นี่ดอกดาวเรืองกำลัง
นะฮะ
ของแข็งเลยคราวนี้
งามเลย
นะคือตามหลักแล้วเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยคอกลงไปก่อนนะ
หลุมนี้ปลูกของวัวยังไม่รอดเลย
ใช่แต่ว่า
ฮะแล้วก็ใส่
คนมักนอนเว้นมาพร้อมหินนอนเว้น
อันนี้ก็ใส่อีกได้นะเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยชีวภาพ
อันนี้เขาเรียกปุ๋ยอะไรดาด้า
5 นาที5 นาที
มองนะเพิ่นพูดง่ายอยู่นะทางกระโดมนะ
เออต้องใส่ไปใส่ปุ๋ยนี้อีกเยอะ
อ๋อเนี่ยคือปุ๋ยชีวภาพนะแล้วปุ๋ยเคมีแล้วก็
จ้าปุ๋ยชีวภาพ
หมู
คลุกกับดินนะฮะคุณผู้ชมนะครับนะอันนี้คือตัวช่วยอย่างดีเลยนะฮะ
จำปาดง
ตัวนี้จะทำให้ดิน
อยากออกก็ไม่ยัง
ข้างล่างมันโปร่ง
ทำให้ดินโปร่ง
เทคนิคดี
รากเดินได้ง่าย
รากเดินได้ง่ายนะฮะ
ความกว้างได้แล้วเอาลึกไปหน่อย สักประมาณเอวนึงอ่ะ
ดูเรื่องการเกษตรค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมนะการ เรียนในเรื่องของศาสตร์เกษตรมา
สิบ ของก็ทำนี่
นะมะยมชิด ต้นนี้มีสตอรี่นะฮะมีที่มาด้วยนะ
มะยงชิดต้นนี้มาจากสวนเสือโชค แฟนประดา
เหรอ
ไม่ยืนฟังเลยเขาจะเล่าอะไรต่อ
จำสาวดาได้ไหมสาวดาสัตหีบเมื่อก่อน
โอ้ชื่อดาอีก
จำได้จำได้
นั่นแหละนี่เนี่ย
ทหารเรือทหารเรือ
เออเคยเห็น
เออ
เอาเพิ่นเป็นคนยังไงเอา เพิ่นมีจะขาเอาจะว่าจะจำได้
ฮะ สอง คนอวบ
มีจะขาจะแขนเอา
สองแขนสองขา
ลงแล้วต้น
สองตา
ที่หนึ่ง โอ
แต่เขาใจ้ดีนะโอ้คนแข็งแรง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
อะไร
ได้แล้วพี่น้อง โอ้โห
เอา
เอาแล้ว
แอบรักมะ
โอ้โ
เอาแล้ว
เขืออีกแล้ว
ขโมยแบบเห็นเห็นเลยนะเนี่ย
ห โอ้โห
ขโมยแบบเห็นเห็น
โอ้โห
จัดแน่เลย
ต่อตาเลย
โอ้
นี่
เจ้าของเขาแนมมึงอยู่โอ้ย
โห
ป้าดายังดูนะแต่ยังไม่กล้าเก็บนะ
ไม่ ยังไม่ได้กิน ข้าวเที่ยงเลยเนี่ยหิว
ดูแต่ไม่กล้าเพราะว่า
เรารู้เลยว่าเราจะต้องกินข้าวกับอะไร
มันยังไม่มืด
ป้าดายังรอตอนมืดๆนู่น
ต้องรอให้มันมืดก่อนแบบว่าให้คนเข้าบ้านก่อน
<laughs>
พี่แอนมาเสร็จพี่แอนเลย
โอ้โหไม่ได้นะจิโกตอนนี้พี่หิวข้าวมากเลย
ต้นที่หนึ่ง
มันไม่เจนั่นน่ะ
เสร็จ
เจ
พี่ วัวที่วัวอยู่นั่นน่ะ
เรารักไปสี่ลูกนะ FC
ต้นที่สองนะฮะตอนนี้ บ่าวนุ
รักไปสี่ลูก
กับพี่โกกำลังขุดอยู่นะฮะ
โอ้มันดูดที่วัวเข้าไปแล้วน่ะ
โอ้ยบ่าวหนูขุดคนเดียวครับพี่จิโกไม่ได้ทำนั่งเฝ้าอยู่เห็นไหมน่ะ
อ้าวเมื่อกี้เห็นถือจอบอยู่นะ
อู้ยังจะมาวาดบ่าวหนูกับจิโกจิโกนั่งอยู่
โอ้ย ผมถือสร้างภาพครับ ครบ8 นาทีผมก็หยุดแล้ว
<laughs>
เอา อายุเหลือ5 นาที
จิโกเชื่อไหม
5 นาทีตั้งแต่พี่จับโทรศัพท์ผมนะ
จิโกเชื่อไหม
ฮะ
ยิ่งเด็ดยิ่งออก
โอ้ย
ใช่
ไม่เชื่อหรอก
ครับผมจัดไป
ขนาดผมเด็ดขนาดนี้ยังไม่
นี่เอ
ฮะ
เห็นมีอะไรออกมาเลย
เออ
ยังทมเลย
เอา โอ้โหเรียบร้อย ได้ยัง
เดี๋ยวยังเมียนบายซี่จ่อ
โอ้โหนะผม
พอแล้วได้แล้ว
ที่ปล่อยนี้ไม่ใช่อะไรนะผม
เอาโอเคนะ
ครบ8
บ่าวนุก็มาถึงทีมงานก็ช่วย สุดยอดมากเลยฮะบ่าวนุเก่งมากเลย FC
ไม่ขี่รถลงมาครับเขาเลยเรียก
<laughs>
ลงขี่รถมาเขาเลยเรียกมาขุดช่วย
ไม่ได้ตั้งใจมา
ช่างเอ้ย
ไม่น่าลงมาเลย
ช่างเอ้ยดูสิ
โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ
เขาลงมา
ตรง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สามรอบแล้วไม่เสร็จสักที
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เกี่ยงกัน
โอ้โห
มันได้แล้วแต่เล่นกันเฉยๆ
พริบตา
โอ้ยมองนี่เพิ่นกี่ดินไฟไปนะเบิ่งกับหูล่ะ กี่ดินอ่อนเว้ย
น่าจะให้มันขุด เอาเสียม
กินยังดีปะ
นี่ก็ประมาณนี้นะ FC มาถึงแล้วนะคะ
กินก้อยไข่มดแดงเลยนี่
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไข่มด